สนับสนุนโดย ท่อดี ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
เมื่อช่วงที่แล้วนะครับเราอยู่กับนักกีฬาชินลงหญิงนะครับรวมทั้งผู้ฝึกสอนด้วยก็คว้ามาได้หนึ่งเหรียญทองกับอีกสองเหรียญเงินนะครับถามกันต่อเลย พี่นอกเรียกขออนุญาตเรียกพี่นอกพี่นอกเอ่อ
ครับ
เราไปแข่งครั้งนี้ตั้งเป้าหมายไว้ขนาดไหนครับ
เอ่อเป้าหมายของสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับที่วางไว้ก็คือหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงิน
ครับ ครับ
นะครับซึ่งนักกีฬาเราทำได้
ทำได้ตามเป้าเลยอย่างนี้สมาคมก็น่าจะมีอัดฉีดให้เยอะหน่อย
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นเรื่อง ที่น่ายินดีนะครับคิดว่าน่าจะมีนะครับครับ
ครับ อืมน่าจะมีนะครับก็ได้ขนาดนี้แล้วถ้าผู้ใหญ่ไม่ให้นี่น่าน้อยใจนะ <laughs> เก็บตัวนานเท่าไหร่ครับ
เก็บตัวหกเดือนครับ
หกเดือน
ครับผม
เพียงพอไหม
เก็บ ก็ก็ดีครับเพียงพอเราเก็บตัวที่ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี
อ๋อ
สี่เดือน
อยู่กับผอหน่อยเลยสิ
นะครับ ครับผอหน่อยรองสุภกิจจันตรีนะครับแล้วก็ไป
อ่า ครับ ครับ
เก็บตัวที่พม่าอีกหนึ่งเดือน
อ๋อต้องไปที่พม่า
ครับแล้วก็กลับมาอยู่ที่นครปฐมอีกสองสัปดาห์
ครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งซีเกมครับ
อืมอย่างน้องๆเนี่ยเขามี basic ส่วนใหญ่มี basic ตะกร้อลอดห่วงอยู่แล้วพอมาเล่นชินลงต้องปรับอะไรเยอะไหมครับ
อ่าก็ปรับเยอะนะครับเพราะว่าชินลงที่ผมบอกว่าต้องใช้หลังเท้าเยอะ
อืม
นะครับแต่ก็บ้านเราใช้ลูกหน้าเท้าลูกแปรเยอะก็ใช้การ
ครับ
control ลูกเน้นเรื่องของการ control ลูกเยอะมาก
อืม
นะครับ basic พื้นฐานสมรรถภาพทางกาย
ครับ
นะครับก็ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วย
อืม
ครับผม
มีอะไรบ้าง
ก็ ควบคู่กันไปในเรื่องของ อ่า กำลังนะครับความเร็วความทนทานความแข็งแรงใช้หมดเลย
ครับ อือฮึ
รวมถึงความคล่องตัวพวกความอ่อนตัวยืดหยุ่น stretching อะไรใช้หมด
ครับ
ครับผม
อืมครับถามที่น้องไหม น้องไหมเอ่อเล่นตะกร้อลอดห่วงมาต้องบอกว่าคือเล่นตั้งแต่เด็ก ก็เล่นหลายหลายระดับรายการแล้วพอมาเล่นชินลงปรับตัวยากไหมครับ
ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ามีพื้นฐานจากเซปักมาบ้าง
อืม
เล็กน้อยค่ะ
มันมีมันมีเอ่อท่าอะไรที่พิสดารไม่เหมือนชาวบ้านบ้างไหม
ไม่ค่ะถ้าก็จะคล้ายๆตะกร้อลอดห่วงบ้านเราค่ะ
ครับ อ๋อเพราะแต่ข้อลอดห่วงเราก็มีอย่างเดาะหลังก็มีอยู่แล้วใช่ไหมชินลงก็มีเหมือนกัน
ค่ะ มีค่ะ
อืมอ๋อแต่ถ้าชินลงนี่คือต้องต้องเล่นให้เลี่ยพื้นมากที่สุด
ครับ
อ๋อ
ประหยัดเวลาทีนี้มันจะมีท่าที่มันเพิ่มยากขึ้นก็คือ
อ๋อ ครับ
จุดสัมผัสลูก
ครับ
ก็จะใช้ฝ่าเท้า
อืม
ฝ่าเท้าเนี่ยไฟด้านหลังสัมผัสลูกฝ่าเท้ากับส้นเท้า
ครับ
ที่ยากสองท่าก็คือฝ่าเท้ากับส้นเท้าซึ่งน้องน้องแจมเนี่ยเล่นลูกส้นเท้า
อืม ครับ
เป็นลูกถนัดลูกหลักยิ่งลูกผ่านหัวเนี่ยใช้ส้นเท้าด้านหลังเนี่ย
อืม ครับ
พื้นที่มันจะแคบ
โอ้โหนี่คะแนนเยอะความเล่นยาก
ครับ ใช่ครับต้องแม่น
นะ ครับอืมน้องไหมก่อนไปนี่ตั้งเป้าหมายไหมว่าเราจะต้องได้เหรียญทอง
ครับ
ก่อนไปก็ตั้งเป้าหมายค่ะแล้วก็ตั้งกับตัวเองว่าทำให้ดีที่สุด
ครับ ต้องทำให้ได้พอได้มาก็เต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่ะน้องแจมน้องแจม
ค่ะ
ก่อนไปซีเกมครั้งนี้ ตั้งเป้าหมายสำหรับตัวเองไว้ขนาดไหนครับ
ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเล่นเหมือนที่เราซ้อมมาค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ทำได้ ทำได้จริงๆเลยถ้าเกิดว่าไปแล้วเกิดไม่ได้ได้แค่เหรียญทองแดง
ทำได้ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกเสียใจค่ะที่ฝึกซ้อมมา
อืม อืม
ค่ะ
ครับอ่ะคนสวยแหมมีสวยอยู่คนเดียวทั้งทีมก่อนไปตั้งเป้าหมายไว้ขนาดไหน
ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อืม
จะเล่นให้เหมือนซ้อมให้มากที่สุดค่ะ
ครับ อืมแล้วพอได้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็ภูมิใจค่ะ
อืมที่หมู่บ้านจัดงานเลี้ยงยัง
ยังค่ะ
<laughs> ยัง เอาตังค์ไปซื้ออะไรบ้างหรือยัง
<laughs> ยังค่ะ
ยังไม่ได้ตังค์ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องรออีกรออีกประมาณซีเกมหน้าครับแล้วเดี๋ยวตังค์จะได้ <laughs> รอเล่นเดี๋ยวเขาก็ให้นะครับ พี่นอบเอ่อ ไปอยู่ที่พม่า
ครับ
เราไปก่อนล่วงหน้านานไหมครับ
อ่าช่วงที่ไปแข่งขันไปก่อนสามวัน
สามวันแต่ว่าเราเคยไปเก็บตัวที่นั่นก่อนแล้ว
ใช่ครับนักกีฬาเราชินกับอ่าสภาพอากาศ
อืม
แล้วก็ คือตอนที่เราไปอยู่เนี่ยเขามีการแข่งขันด้วยปรีซีเกมแต่เราไม่ได้ร่วมนะครับแต่
ครับ อ๋อ อ่าฮะ
ทางทีมงานเราเนี่ยพานักกีฬาไปดู
ครับ
บรรยากาศการแข่งขันสนามแข่งขันซึ่งพอไปปุ๊บนักกีฬาเราไม่ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัว
อืม
ครับ
อืมก็ถือว่าก็มีโชคดี
โชคดีครับโชคดีของผู้ใหญ่ทางสมาคมที่
ครับ
จัดการให้นักกีฬาเราเนี่ยไปเก็บตัวก่อน
อืม
นะครับ
อืมก็ถือว่าดีเลยได้ปรับตัว
ใช่ครับ
อากาศตอนที่ไปปรีซีเกมกับอากาศช่วงที่ไปแข่งจริงเนี่ยต่างกันเยอะไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อย
หนาวขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่มากครับ
อือฮึ อืมเอ๊ะชินลงที่แข่งที่เนปิดอร์
เนปิดอร์
เนปิดอร์เลยได้ใช้เมืองใหม่ด้วยสภาพเมืองเป็นไงบ้างให้พี่นอบเล่าให้ฟังนิดนึง
สภาพเมืองก็เป็นภูเขา
อืม
นะครับเป็นภูเขาแล้วก็ สร้างสร้างสร้างเมืองในภูเขาผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ประชาชนก็อยู่ห่างกันแต่เขาจะจัดเป็นโซน
ครับ อืม
โซนตลาดโซนโรงแรมโซนสนามกีฬา
ครับ ครับ
ซึ่งที่พักเนี่ยจะไกลจากสนาม
อืม
นะครับ โรงแรมเนี่ยจะไกลจากจากสนามแข่งขัน
อืม ครับ
ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีในการเดินทางไปแข่ง
อืม อ่าฮะแต่มีรถรับส่ง
ครับผม มีรถรับส่ง
ยังดีนะนักข่าวนี่เดินกันนะครับวันละประมาณยี่สิบโล
ใช่ครับ
รถน้อยมาก
ใช่ครับ
รถน้อยมากเอ่อ ตอนที่เราแข่งแล้วก็ก็คือแน่นอนว่าเป็นกีฬาของเขากีฬาของพม่ากองเชียร์เขามีโห่ทีมไทยอะไรบ้างไหม
ครับ เอ่อ กองเชียร์เขาก็ ก็มีนะครับมีโหแต่ว่าจะเชียร์มากกว่าเขาเชียร์ทีมไทยผมยังแปลกใจว่าไอ้คนพม่าเชียร์ทีมไทยแลนด์นะครับ
ครับ อืม อืม
ในทีมชินลงเนี่ยทั้งชายและหญิงคนพม่าเชียร์ไทยแลนด์
ครับ
แต่เป็นอีเวนท์ที่เราไม่ได้แข่งกับเจ้าภาพ แต่อีเวนต์ไหนที่แข่งกับเจ้าภาพเขาก็เชียร์ทีมเจ้าภาพ
อ๋อ ครับ
แต่ไม่ได้มาโหแบบแบบน่าเกลียดไม่มี
อืม ไม่มีเลย
มารยาทดีนะครับครับ
ครับ อืมก็ถือว่าคนพม่าน่ารักนะครับอ่า คราวหน้าเนี่ย อาจจะไม่มีบรรจุที่สิงคโปร์อีกสองปีข้างหน้า
ครับ
ชินโลอาจจะไม่มีบรรจุที่สิงคโปร์ถ้าเกิดไม่มีบรรจุแล้วเราจะทำยังไง
ก็ถ้าเกิดไม่มีบรรจุก็ ก็ต้องไปดูในอีเวนต์อื่นที่ที่เขาจัดการแข่งขันเช่นตะกร้อลอดห่วง
ครับ อืม
นะครับเพราะนักกีฬาเรามีขีดความสามารถเล่นได้หลายหลายประเภทนะครับ
ครับ
แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะมีที่สิงคโปร์ นะครับ
อืมมีแนวโน้ม
ครับผม
จะได้เพราะว่าสิงคโปร์อาจจะเริ่มเล่น แต่ขณะเมื่อวานรอบชิงมวยนะครับนักมวยสิงคโปร์โดนต่อยร่วงต่อยร่วงนี่ท่าทางเจ้าภาพผมไม่เอาดีกว่า
ใช่ครับ
<laughs> คราวหน้าไม่มีมวยแล้วเพราะว่าเจ้าภาพไม่ได้เหรียญเลยนะครับน้องไหม บรรยากาศที่พม่าเป็นไงบ้าง
บรรยากาศดีค่ะ
กดดันไหมตอนตอนแข่งตอนแข่ง
เล็กน้อยค่ะ
เล็กน้อยอือฮึ
ตื่นเต้นช่วงชิงอีเวนท์ที่สองมากกว่า
ครับ มีหน้าตาเหมือนพม่ามีหนุ่มพม่ามาจีบบ้างไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอคนพม่าคนไทยใครน่ารักกว่ากัน
คนไทยค่ะ
คนไทยเหรอเอาแล้วแฟนนี่ได้ยินนี่ดีใจเลยนะครับยังไงก็คนไทยดีกว่านะ น้องแจม
ค่ะ
อยากรู้ว่า บรรยากาศที่พม่าเป็นไงบ้างในสนามแข่งจริงเนี่ยตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ตื่นเต้นแต่ว่าไม่มากค่ะ
อืมกองเชียร์มีผลไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
มีโดนโหไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมคือโหก็ไม่สนนะ
ค่ะ ไม่สนค่ะ
หนูก็จะเตะใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
<laughs> เข้าท่านะผู้ชมครับอัสมาอ่ะหนุ่มพม่าเป็นไงบ้าง
สู้หนุ่มเมืองไทยไม่ได้ค่ะ
ไอ้ พูดอย่างนี้คนไทยดีใจเลยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็คนไทยก็ดีกว่าเนอะทำไมทำไมพม่าไม่ไม่ไม่สนเลยไม่มีมาจีบเหรอ
<laughs> ค่ะ ไม่ค่ะ
เดินเฉียดๆก็ไม่มีเหรอ
ไม่มองค่ะ
ไม่มองเลยเหรอเขาไม่มองหนูเลยหนูไม่มองเขา
<laughs> ไม่รู้สงสัยเขาไม่มอง
<laughs> กดดันไหมตอนเล่นกับทีมเจ้าภาพ
<laughs> ไม่ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีเครียดถึงขนาดแบบเล่นไม่ออกผิดฟอร์มอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ค่ะไม่กดดันก็
อืมฮึ
ธรรมดาค่ะ
แล้วถ้าเกิดคราวหน้าที่สิงคโปร์เขาไม่ตัดแล้วหนูจะไปเล่นอะไร
ก็เตะลอดห่วงแล้วก็เล่นชินลงไว้ด้วยค่ะ
อืมก็เขาไม่จัดแข่งแล้วหนูจะไปเล่นชินลงที่ไหนอะ
ค่ะ ก็เล่นไว้ฝึกไว้เล่นคนเดียวก็ได้
อืมแหมก็ยังดีนะครับยังมองโลกในแง่ดีนะน้อยใจไหมว่าชินลงคนไม่ค่อยรู้จักเลยอะไรเงี้ยสู้เซปักตะกร้อไม่ได้
ไม่ค่ะไม่นะ
ไม่น้อยใจนะยังยืนยันเหมือนเดิมครับพี่นอกแล้วทางทางสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยเขามีวางแผนพัฒนากีฬาชินลงไปต่อไปเรื่อยๆมากน้อยขนาดไหน
ก็ทางสมาคมทั้งผู้ใหญ่เนี่ยก็ ที่เขาคุยกันระหว่างสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยกับสมาคมชินลง
ครับ
ของประเทศเมียนมาเนี่ยก็จะ อ่าจะมีการเชิญเชิญทีมชาติไทยเนี่ยไปแข่งใน ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่พม่าเขาจัดขึ้น
ครับ
ครับ
อืมก็คือเป็นวางแผนระยะยาวไว้เหมือนกัน
เรื่อยๆใช่ครับ
อ่าฮะอ่าผมเลยงงเมื่อกี้คุยสาวๆเพลินอืม ถ้าชิลงมีที่สิงคโปร์คราวหน้าอย่างเงี้ยคิดว่าเราน่าจะได้เหรียญทองไหม
ชินลงถ้ามีคราวหน้าเนี่ยผมคิดว่าต้องมีการปรับในเรื่องของกติกา
ครับเช่น
นะครับ กติกาตอนนี้บางลูกบางจังหวะเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินด้วยสายตาอยู่
อืม
นะครับมันต้องชัดเจนนะครับปรับกติกาให้มันชัดเจนในเรื่องของมันมีการ replay นะครับผมอธิบายคำว่า
อืม
replay นิดนึง
ครับ
replay ก็คือถ้าเกิดนักกีฬาเราเล่นท่านี้ แล้วมันไม่ชัดเจนเช่นลูกฝ่าเท้าเนี่ย
ครับ
มันไปโดนขอบรองเท้าเขาให้เรา
อืม
replay ถ้า replay ช้ามันจะเลยไปหมายเลขอื่นต้องย้อนกลับมาหมายเลขนี้อีกซึ่งมันจะทำให้ทีมเนี่ยเสียจังหวะ
อ๋อ ครับ
พอเสียจังหวะมันก็จะไม่ไหลลื่นเกมไม่ไหลลื่น
อ่า อ๋อมีกติกาอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับมีกติกามี replay เพราะมันมีวงกลม
ครับ
วงกลมด้านใน
อืม
กับวงกลมด้านนอก
อือฮึ
เส้นนี้เหยียบไม่ได้เหยียบปุ๊บฟาวล์
อ๋อ
ครับก็กติกามันชัดเจนแต่ว่ายังไม่ชัดมาก
อย่างนั้นเลย ครับ
ถ้าคราวหน้าถ้าปรับปรุงเรื่องกติกาน่าจะพัฒนาได้อีก
ครับ
ครับผม
อืมทางด้านคู่แข่งเนี่ยนอกเหนือจากเจ้าภาพเลยเนี่ยมีทีมไหนที่ดูแล้วมีแววว่าจะรุ่งบ้าง
ลาว
ลาว
ครับ ลาวเนี่ยเขาได้เปรียบเราตรงที่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเขาเอาโค้ชพม่าเข้าไปตั้งแต่ต้นเลย นะครับ
ครับ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็มาแข่งคราวนี้ก็เขาทำได้ดีดีเกินที่เราคิดไว้
อืม อ่าฮะ
นะครับทำให้เราต้องกดดันกับทีมลาวเยอะ
ครับ
ในการแข่งครับผม
โอ้อย่างนี้ก็
ซึ่งอีเวนท์ที่สองที่เราได้เหรียญทองเนี่ยเราชิงกับ ทีมชาติลาว
ที่กับลาวอ๋อเกือบไปเหมือนกัน
ครับผม สูสีกันนะครับแต่ว่าเราเราเด็กเรานิ่งกว่า
สูสี อืม
ทักษะดีกว่า
นักกีฬาลาวกับลาวใครสวยกว่ากัน
อืม <laughs> ใช้ได้ใช้ได้
โค้ชไม่กล้าตอบเลยนะใช้ได้นะลาวก็น่ารักดีนะครับอ่าแล้วเอ่อถามพี่นอก
ครับครับ
อ่ากีฬาชินลงเนี่ยยังยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในบ้านเราถือว่าน้อยมากคือรู้จักกันจากครั้งนี้แหละ
ครับ ใช่ครับ
นะครับต่อไปเนี่ยคิดว่าเอาทัวร์นาเมนต์ในบ้านเราเนี่ยน่าจะมีชินลงแข่งมากขึ้นไหม
อืมอันนี้ตอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับทางสมาคม
ครับ
นะครับว่าสมาคมจะ มีการจัดการแข่งขันชินลงเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าถ้าเกิด
ครับ
ในซีเกมครั้งต่อไปมีชินลงเนี่ยผมก็อยากให้มีแมตช์แข่งขัน
ครับ อืม
เพื่อเฟ้นหานักกีฬาที่มีขีดความสามารถมามาช่วยทีมอีก
ครับอืมอืมก็ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาใหม่แล้วก็ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านไม่ใช่กีฬาสากลนะครับซึ่งบรรจุเข้ามาในซีเกมครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับคือพม่าเขาบอกว่าเล่นมาเป็นเป็นร้อยเป็นพันปีแล้วก็เล่นประเทศเดียวในโลกด้วยนะครับ ทางสมาคมหรือว่าทางภาครัฐให้การสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ภาครัฐสนับสนุนดีนะครับดีมากทางสมาคมเนี่ยให้การดูแลนักกีฬา ชินลงเนี่ยผมถือว่ายิ่งท่านนายกนะครับนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับท่านพลตรีจารึกอารีราชการันเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ให้ให้การดูแลเป็นพิเศษก็ว่าได้
ครับ
มีทั้งมาเยี่ยมนะครับแล้วก็ส่งไปเก็บตัวที่ประเทศเจ้าภาพให้ความสำคัญมาก
อืม ครับ อืม
ครับซึ่งนักกีฬาก็ได้รับกำลังใจตรงนี้ดี
ก็ถือ ถือว่าโชคดีนะเพราะว่า
ครับทั้งทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ไปตรวจเยี่ยมตลอด
ครับ
ครับ
เสจารึกก็คลุกคลีกับตะกร้ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็ท่านผู้ชมครับก็คงจะได้ความรู้แล้วก็เรื่องคุยเบาๆกันนะครับหลังจากที่นักกีฬานั้นได้ ทำหน้าที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปคว้าเหรียญทองมาได้จากกีฬาชินลงนะครับวันนี้เราขอบคุณจ่าสิบเอกอธิยุทธกิมทองนะครับผู้ฝึกสอนของทีมชินลงหญิงของไทยนะครับน้องไหมกัลยารัตน์พลับวังกล่ำนะครับน้องแจมพรไพรินแป้นทองแล้วก็น้องอัสมาวิภาดาสุขชิตขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการครับ วันนี้คนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับลากันไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ